สวัสดีครับ ผม Noi Modify ไมตอนนะครับ Facebook น้อยสปิโกวันนี้ผมมีเรือนไมล์ดิจิตอล LS 125 มานำเสนอนะครับ ตัวนี้แท้เบิกประกอบใหม่นะครับ3ชิ้นครอบบนแท้กระจกแท้เสื้อล่างแท้นะครับถุงยังอยู่แล้วก็เป็นวัดความเร็วแต่งนะครับ ตัวเลขเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้มีวัดรอบดิจิตอลในตัวนะครับ แล้วก็มีวัดรอบไฟฟ้าแบบเข็มไม่ใช้สายมีวัดรอบนะครับ ถอดทิ้งไปเลยลดภาระเครื่องนะครับ แล้วก็มีวัดโวลต์วัดความร้อนนะครับ เดี๋ยวมา test วัดความร้อนดูแล้วไฟเตือนครบ วัด2ทีครบนะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวมา test ดูนะครับผม ตัวนี้วัดความร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ล้างทริปได้นะครับ จอใหม่เปลี่ยนสีได้นะครับ7สีนะครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวมา test วัดรอบดูนะครับรอบไฟฟ้านะครับฟ้าจะทำงานคู่กับวัดรอบดิจิตอลเห็นไหมขึ้นนะเห็นปะ นี่ครับโอเค สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ จบพร้อมใช้งานเลยครับ สนใจทักมานะครับ Facebook Noi Speako นะครับ เบอร์โทรผม 0810341127 เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ โอเคครับสวัสดีครับ